ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะถ้าพูดถึงโครงการระบายน้ำบริเวณรอบสนามบินสุวรรณภูมิ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการนี้ค่ะเกิดขึ้นสืบเนื่องมาจากการที่ประสบปัญหาอุทกภัยครั้งสำคัญนะคะในหลายพื้นที่ของประเทศไทย รวมไปถึงกรุงเทพมหานครที่ได้รับผลกระทบจากพายุพัดผ่าน ส่งผลให้ชีวิตทรัพย์สินแล้วก็เศรษฐกิจของไทยค่ะเสียหายเป็นจำนวนมาก พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงห่วงใยแล้วก็ทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชน จึงพระราชทานพระราชดำริเกี่ยวกับการแก้ไขบรรเทาปัญหา ตลอดจนรวมถึงการบริหารจัดการน้ำท่วมในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในพื้นที่ฝั่งตะวันออก ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่จะต้องรองรับน้ำระบายออกสู่ทะเล เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2546 ได้พระราชทานพระราชดำริ สรุปความว่าให้คำนวณบริหารจัดการน้ำโดยหลีกเลี่ยงการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาแล้วก็ให้มีการพิจารณาระบายน้ำออกทางด้านข้าง เช่น ฝั่งแม่น้ำตะวันออกระบายออกลงสู่ทะเล โดยผ่านคลองระพีพัฒน์ปล่อยไปยังคลอง 14 ลงสู่คลองแสนแสบ แล้วก็ระบายน้ำออกไปทางแม่น้ำบางประกง และคลองพระยาชยานุชิต ส่วนฝั่งตะวันตกค่ะ ให้มีการระบายไปทางแม่น้ำสุพรรณบุรีเป็นระยะระยะโดยได้มีการพิจารณาน้ำขึ้นน้ำลงของกรมอุทกศาสตร์ แล้วก็ยังได้มีการไม่ให้ระบายน้ำผ่านเข้าไปยังพื้นที่เขตกรุงเทพมหานคร ให้เร่งระบายน้ำลงสู่ทะเลโดยเร็ว ระบายลงไปยังปลายคลองพระองค์ชัยานุชิต แล้วก็เนื่องจากคลองประเวศไปถึงทะเลมีความลาดเทน้อย ก็อาจจะทำให้สถานีสูบน้ำคลองสำโรง เร่งสูบน้ำทยอยเป็นขั้นๆลงสู่ทะเล นอกจากนี้นะคะในการระบายน้ำบริเวณหนองงูเห่า ก็ยังได้มีการให้พิจารณาขุดคลองระบายน้ำโดยมีขนาดที่เหมาะสมแล้วก็ไม่ใช่เพื่อการระบายน้ำเฉพาะบริเวณสุวรรณภูมิเท่านั้นนะคะ ยังมีการให้พิจารณาโดยรวมบริเวณรอบๆอีกด้วยจากแนวทางพระราชดำรินี้ค่ะ ทางกรมชลประทานจึงสนองพระราชดำริ โดยดำเนินโครงการระบายน้ำบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิอันเนื่องมาจากพระราชดำริ คุณผู้ฟังคะวันนี้เราจะได้มาร่วมพูดคุยกันค่ะ กับผู้ใหญ่บ้าน คุณธีรพงษ์ฟักอ่อนหมู่ 7 ตำบลบางปา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่คะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ผู้ใหญ่อยู่ในบริเวณของโครงการระบายน้ำบริเวณรอบสนามบินสุวรรณภูมิใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ อยากจะให้ช่วยเล่าถึงโครงการนี้ค่ะ รวมถึงประชาชนแล้วก็หมู่บ้านที่ได้รับผลประโยชน์ รวมถึงได้รับผลกระทบจากโครงการนี้ให้พวกเราได้ฟังกันหน่อยค่ะ
ครับก่อนอื่นโครงการนี้ก็ ได้เริ่มทำมาปัญหาหลักก่อนหน้านี้ก็จะเป็นน้ำที่เอ่อครับท่วมตลิ่งของชาวบ้านเนี่ยครับ
ค่ะ
เวลาหน้าน้ำหลากหรือว่าเวลามีมรสุมเนี่ยครับ
อืม
ก็พอมีโครงการนี้ขึ้นมาก็ไม่เคยมีน้ำท่วมหรือน้ำล้นตลิ่งของชาวบ้านนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งครับโครงการนี้ก็ดีมากเลยครับเพื่อเวลาน้ำแห้งเนี่ยครับหน้าแล้งเนี่ยชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์จากคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิเนี่ยครับใช้เพื่อการเกษตรใช้เพื่ออุปโภคก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งครับ
อืม ค่ะอยากจะให้ช่วยเล่าถึงลักษณะของโครงการระบายน้ำนี้ค่ะบางครั้งคุณผู้ฟังเนี่ยอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าโครงการระบายน้ำตรงนี้มีการทำเป็นอ่างเก็บน้ำหรือว่าได้มีการทำเป็นคลองเพื่อจะระบายน้ำแบบไหนอะคะ
ครับหลักๆแล้วก็เป็นคลองครับคลองที่มีความกว้างและความลึกพอสมควรนะครับ
อืม
แล้วก็คลองนี้ก็จะตัด ออกมาจากบริเวณด้านข้างของสนามบินสุวรรณภูมิครับ ผ่านคลองซอยนะครับทั้งหมด
อืม
คลองซอยทั้งหมดก็จะมีคลอง1ถึงคลอง10และคลองย่อยอีกหลายคลองครับเป็นคลองสาขา
อืม
คลองนี้ก็จะเป็นคลองที่สามารถระบายน้ำครับจากคลองสำโรงตรงออกสู่ทะเลครับ เวลาคลองส่งน้ำดูดน้ำครับก็จะดูดข้ามถนนสุขุมวิทสายเก่าครับเพื่อลงทะเล
อืม
จะเป็นสะพานดูดน้ำขึ้นไปลงทะเล อย่างเงี้ยครับแต่ละคลองเนี่ยครับก็จะมีประตูปิดเปิดแต่ละคลอง ถ้าคลองไหน ที่ว่าน้ำเยอะเราก็สามารถ ดึงน้ำออกมาได้โดยใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงครับ
อืม
ก็จะมีข้อดีทั้งสองอย่างในเวลาน้ำหลากหรือน้ำล้นตลิ่งครับ
ค่ะ
แล้วก็สอง ก็เวลาหน้าแล้งก็ มีการปิดประตูแล้วก็ส่งน้ำจากคลองส่งน้ำนะครับเข้าสู่ ชุมชนแต่ละชุมชนครับที่ว่าเป็นคลองสาขาออกมาครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้ค่ะเวลาที่ในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยเกิดน้ำท่วมขังขึ้นมาแล้วก็ได้มีการสูบระบายน้ำออกไปทางโครงการระบายน้ำบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยชุมชนละแวกนั้นนะคะได้รับความเดือดร้อนไหมคะ
ส่วนมากจะไม่ได้รับความเดือดร้อนเท่าไหร่ครับ
อืม ค่ะ
เต็มที่ก็อาจจะมี เป็นพวกเรือประมงพื้นบ้านเนี่ยครับ พอดีถ้าเกิดทางนู้นดูดน้ำน้ำก็จะออกจะเชี่ยวนิดหน่อยครับ
อืม
แต
อืม่
ส่วนมากแล้วชาวบ้านก็จะคุ้นเคยอยู่ครับว่าคลองไหนน้ำเชี่ยวคลองไหนน้ำที่ว่าเราจะเอาเรือออกไปคลองไหนครับ ผ่านที่จะวิ่งผ่านคลองส่งน้ำครับ
อืม ค่ะก็แสดงว่าไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านละแวกนั้นเป็นการวางระบบมาอย่างดีแล้วแบบนี้ค่ะในช่วงน้ำท่วมเนี่ยได้มีการระบายน้ำออกแล้วในช่วงหน้าแล้งล่ะคะชุมชนเหล่านั้นเนี่ยได้มีการใช้ประโยชน์จากโครงการนี้อย่างไรบ้างคะ
หน้าแล้งเนี่ยมีประโยชน์มากเลยครับเพราะชุมชนของตำบลบางปลาครับส่วนมากก็จะมีการทำประมงครับมีการเลี้ยงปลาสลิดนะครับ
อืม
เลี้ยงปลานิลเลี้ยงกุ้งแม่น้ำหรือกุ้งขาวแวนนาไมครับเป็นการเลี้ยงผสมผสานกันนะครับ
ค่ะ
ในบ่อเดียว แล้วก็ เวลาหน้าแล้งเนี่ยทางกรมชลประทานนะครับก็อนุเคราะห์ให้ปิดประตูน้ำได้นะครับแล้วก็ให้ดึงน้ำจากคลองส่งน้ำนะครับมาใช้หล่อเลี้ยงในคลองสาขาต่างๆครับ
อืม
มาเลี้ยงเพื่อการประมงพื้นบ้านนะครับแล้วก็มีการมาใช้เพื่อการเกษตรครับ
อืม
มีการมารดน้ำต้นไม้อะไรเงี้ยครับ
อ
ก็มีประโยชน์มากเลยครับถ้าไม่มีคลองส่งน้ำสมัยก่อนที่ไม่มีคลองส่งน้ำถึงเวลาหน้าแล้งก็แห้งและแห้งเลยก็คลองนี่สามารถเดินข้ามได้ครับ
ืม
แต่พอมีคลองส่งน้ำเนี่ยเราก็ดึงน้ำจากคลองส่งน้ำครับมาเลี้ยงคือมีการกั้นทดน้ำครับเพื่อทดน้ำจากคลองส่งน้ำมาใช้ในการเกษตรครับแล้วก็ส่วนตัวผมก็มีการประชุมชาวบ้านครับแล้วก็มีการจัดคิวกันเพื่อที่จะดูดน้ำเข้าบ่อปลาบ่อกุ้งและใช้ในการเกษตรครับก็
อืม
วันหนึ่งก็จะให้ดูดแค่3บ้านครับก็มีการคำนวณในพื้นที่ครับว่ากี่ไร่ต่อกี่ไร่จะใช้เวลาดูดเท่าไหร่ครับเพราะว่าถ้าเราดูดพร้อมกันน้ำก็จะไม่พอแล้วก็เราก็เลยมีการประชุมกันนะครับแล้วก็วางระบบกันแล้วก็ทางกรมชลประทานก็เข้ามาช่วยนะครับก็มีงบบางส่วนนะครับ แล้วก็มาจัดประชุมชาวบ้านไปตั้งเป็นกลุ่มผู้ใช้น้ำแต่ละคลองขึ้นมาครับ
อืมก็เรียกได้ว่าได้มีการรวมกลุ่มกันในการจัดสรรน้ำตรงนี้นะคะแล้วส่วนร่วมของชุมชนนะคะได้มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาพัฒนาหรือว่าได้มีการรวมกลุ่มที่จะทำประโยชน์จากโครงการนี้ยังไงบ้างไหมคะ
มีครับถ้าเป็นอย่างประมงพื้นบ้านที่หาปลาตามคูคลองใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าถึงเวลาฤดูน้ำแดงก็ทางนี้ก็จะหยุดหาปลาครับ
อืม
เพื่อให้ปลาออกไข่หรือได้ขยายพันธุ์ต่อไปครับ แล้วส่วนปลาที่ชาวบ้านหามาก็จะใช้ตะข่ายที่มีตาห่างครับเพื่อที่ใช้ปลาตัวใหญ่ขึ้นมาครับหาปลาตัวใหญ่ขึ้นมาตัวเล็กก็เราก็เลี้ยงให้เขาใหญ่ต่อไปครับ
อืม
ครับแล้วก็ส่วนที่สองก็เวลาคลองมี
อืม
วัชพืชเยอะครับชาวบ้านก็ จะรวมตัวกันก็มีการดึงปลาตบชวาขึ้นหรืออะไรเงี้ยขึ้นครับ ครับ
อืมก็เรียกได้ว่าชุมชนในละแวกนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าจะต้องมีการพัฒนาโครงการนี้เพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้ใช้ประโยชน์จากโครงการนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะอยากจะให้ผู้ใหญ่ช่วยเล่าถึงความเป็นอยู่ก่อนที่จะมีการสร้างโครงการนี้ขึ้นมาแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างหลังจากที่ได้เกิดโครงการระบายน้ำบริเวณรอบสนามบินสุวรรณภูมิขึ้นมาค่ะมีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
มีความแตกต่างคือสมัยอดีตที่ผ่านมา ถึงเวลาหน้าน้ำเยอะครับ
ค่ะ
ชาวบ้านก็เดือดร้อนบางทีน้ำก็ท่วมบ่อปลาอย่างนี้ครับทำให้ปลาออกลงสู่คลองครับ แล้วก็พอหน้าแล้งเนี่ยครับสมมุติปีนี้แล้งนานแล้ง5 เดือนถึง6 เดือนชาวบ้านก็ไม่สามารถทำการเกษตรได้ครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดเราเลี้ยงปลาเนี่ยครับเลี้ยงกุ้งเนี่ยถ้าเกิดไม่มีการเติมน้ำถ่ายน้ำกุ้งปลาก็จะไม่โตครับ หรือบางทีก็อาจ
อืม
จะน็อกได้นะครับเพราะน้ำ pH ที่สูงเกินไปนะครับ
อืม
ครับแต่ปัจจุบันปัญหาพวกนี้ก็ไม่มีนะครับเพราะชาวบ้านสามารถเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งได้ตลอดครับระยะเวลา1 ปีครับสามารถเลี้ยงตลอดแล้วก็ปัญหาที่น้ำล้นก็หมดไปครับเพราะว่าพอน้ำเริ่มล้นเราก็ประสานงานกรมชลประทานครับเพื่อที่ขอระบายน้ำยุบน้ำเซนติเมตรอย่างเงี้ยครับเขาก็ทำให้โดยเร่งด่วนเลยครับ
อืม อืมค่ะก็เรียกได้ว่าทำให้ชุมชนบริเวณนั้นเนี่ยมีอาชีพที่มั่นคงมากขึ้น หลังจากที่ได้มีการใช้ประโยชน์จากโครงการระบายน้ำแห่งนี้ค่ะในบริเวณนั้นนะคะนอกจากอาชีพประมงแล้วเนี่ยเขายังมีการทำการเกษตรการเกษตรเนี่ยทำเป็นอาชีพเลยไหมคะ
การเกษตรก็ใช้พื้นผิวของริมบ่อปลาครับในการปลูกมะม่วงครับปลูกกล้วยอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามะม่วงน้ำดอกไม้ของบางพลีครับก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดนะครับในความหวาน
อืม
อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็อะไรสองก็จะเป็นพวกกล้วยครับส่วนตัวผมก็จะดึงโครงการเข้ามาอย่างไปโครงการกล้วยหอมครับของชุมชนเนี่ยครับรณรงค์ให้ก็มีจากเกษตรจังหวัดก็ให้งบประมาณมาครับ
อืม
ในการซื้อหน่อกล้วยแล้วก็ให้รวมกลุ่มกันนะครับในการดูแลกล้วยหอมครับหอมทองครับ
อืม
ครับก็เป็นการเพิ่มรายได้ริมบ่อปลาครับจะได้ใช้ประโยชน์เพิ่มมากขึ้นเวลาสมมุติว่ายังปลาหรือกุ้งยังเล็กอยู่เราก็สามารถเอาของริมบ่อปลาครับไปขายได้พวกผักพวกกล้วยมะม่วงเนี่ยครับ
อืมค่ะจากที่ผู้ใหญ่ได้พูดมาสักครู่นี้เนี่ยเป็นการที่ทำเกษตรแบบผสมผสานก็คือทำหลายๆอย่างในแปลงเดียวกัน
ครับ
แบบนี้ค่ะชุมชนแถวนั้นเนี่ยได้มีการศึกษาในเรื่องของการทำเกษตรแบบหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงบ้างไหมคะ
ก็มีทางกรมเกษตรนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเกษตรอำเภอหรือเกษตรจังหวัด
อืม
ก็เข้ามาให้ความรู้ครับอย่างผมก็1 เดือนเนี่ยผมก็จะประชุมลูกบ้านอยู่ประมาณ2 ครั้งนะจะเป็นโครงการเกษตรหรือโครงการทางด้านประมงครับก็จะให้มาให้ความรู้เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์นะครับเกษตรผสมผสานหรือจะเป็นเกี่ยวกับโคกหนองนาเงี้ยครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็จะเป็น ในการเลี้ยงปลานะครับให้ผสมผสานคือมีการเลี้ยงปลาร่วมกับกุ้งขาว แล้วก็ตอนนี้กำลังทำโครงการที่ว่าจะเลี้ยงกับกุ้งแม่น้ำครับในการเลี้ยง3อย่างในบ่อเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ครับเพราะว่าปลาเนี่ยครับเขาจะอยู่พื้นผิวนะครับชั้นบนสุดครับส่วนกุ้งขาวจะอยู่ในระดับกลางครับกุ้งขาววรรณมัยเนี่ยแล้วก็ก้ามกรามกุ้งก้ามกรามอยู่ที่พื้นดินเนี่ยครับมันสามารถอยู่ร่วมกันได้ผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะผลักดันให้โครงการนี้เกิดขึ้นนะครับ
อืม ค่ะเรียกได้ว่าการที่ได้มีการทำเกษตรแบบผสมผสานแบบเนี้ยทำให้ชุมชนเหล่านั้นเนี่ยรวมถึงชาวบ้านเนี่ยได้มีรายได้ตลอดทั้งปีเลย
ครับ ใช่ครับจะมีรายได้ตลอดทั้งปีแล้วก็เราก็จะเน้นให้ชาวบ้านครับเวลามีการอบรมนะครับในการใช้น้ำหมักชีวภาพนี่ครับหรือจุลินทรีย์ครับที่อยู่ในท้องถิ่นจุลินทรีย์จากหน่อกล้วยจากสับปะรดแล้วก็จะมีของกรมประมงนะครับให้มาแล้วก็สอนวิธีการหมักการเพาะเชื้อเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
เพื่อให้ชาวบ้านจะได้ปลอดสารพิษด้วยครับแล้วก็กุ้งหรือปลาที่อยู่ในโครงการก็จะมีมาตรฐาน GMP ครับในการปลอดโรคเนี่ยครับ
ค่ะได้ทราบว่าพอได้มีการสร้างโครงการระบายน้ำบริเวณรอบสนามบินสุวรรณภูมิอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้เนี่ยไม่ได้สร้างแล้วปล่อยทิ้งร้างหรือว่าไม่ได้สร้างแล้วปล่อยให้เป็นภาระของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งชุมชนเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยเหลือด้วยนอกจากนี้ค่ะทางด้านพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีประธานอนุกรรมการการติดตามแล้วก็ขับเคลื่อนโครงการน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยก็ได้มีการลงไปเยี่ยมพื้นที่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับลงมาเมื่อเร็วๆเนี่ยครับ
อืมค่ะ
ได้ลงมาตรวจเยี่ยมพื้นที่ ก็มีการพูดคุยกับชาวบ้านครับ
ค่ะ
ถามปัญหาแล้วก็ได้ถามว่าราคากุ้งปลาเนี่ยเป็นไงมั่งก็
อืม
พืชทางการเกษตรอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ว่าดีไหมอะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าได้มีการลงมาดูแล้วก็สอบถามความต้องการของ
ครับ
ชาวบ้านบริเวณนั้นด้วยตอนนี้มีความต้องการอะไรที่บริเวณนั้นเนี่ยต้องการเพิ่มเติมไหมคะ ที่ได้เรียนบอกท่านไปค่ะ
ตอนนี้ ที่ผมได้คุยกับชาวบ้านก็คือความต้องการช่วงฤดูที่น้ำนิ่งนะครับพวกผักตบชวากับวัชพืชนะครับในคลองก็จะขยายพันธุ์เร็วมากครับบางทีเครื่องมือที่เรามีอยู่ของหมู่บ้านน่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
มันก็ขนาดเล็กเกินไปแล้วครับบางทีก็จัดการไม่ทันแต่ละคลองครับ
อืม
ก็อยากจะให้ทางกรมชลประทานนะครับช่วยอนุเคราะห์ มาช่วยเรื่องนี้หน่อยครับแล้วก็
อืม
เรื่องที่สองก็จะเป็นช่วงฤดูแล้งเนี่ยนะครับคือทางกรมชลประทานเนี่ยอนุเคราะห์ให้เราปิดประตูน้ำ
ค่ะ
แล้วก็ใช้น้ำได้แต่ทีเนี้ยเวลาที่เราจะดูดน้ำเข้ามาก็ต้องมีการเอาท่อสูบน้ำของหมู่บ้านนะครับไปตั้ง
อืม
ทีเนี้ยในปัจจุบันนะครับการจราจรก็เยอะขึ้นครับก็อาจจะเป็นอันตรายต่อชาวบ้านได้ครับเวลาเราขนย้ายท่อสูบน้ำไปเนี่ยครับ
อืม
ก็คืออยากขออนุเคราะห์ให้กรม ชลประทานครับขอให้สร้างเครื่องประจำแต่ละคลองเลยนะครับเวลาหน้าแล้งก็ปิดประตูน้ำแล้วก็ดูดน้ำข้ามมาไงครับถ้าทำได้อาจจะดีมากเลยครับ
อืมเบื้องต้นนี่ได้มีการแจ้งไปยังกรมชลประทานบ้างหรือยังอะคะ
ครับ ได้พูดคุยกันแล้วส่วนหนึ่งครับเขาก็จะนำไปเสนอในที่ประชุมต่อไปครับ
อืมคาดว่าถ้าได้มีการเสนอเรื่องราวผ่านต่างๆแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับชุมชนอีกเรื่องหนึ่งก็ได้ค่ะแล้วในเรื่องของการที่มีวัชพืชมากผักตบชวามากแบบนี้ค่ะก็จะเป็นไปได้ไหมคะผู้ใหญ่บ้านว่าอาจจะมีการนำวัชพืชเหล่านั้นเนี่ยมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆตามชุมชนอะไรแบบนี้ได้มีการพูดคุยกันไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ได้ครับเมื่อก่อนชาวบ้านครับได้มีการนำขึ้นมาครับทำเป็นดินมั่งเป็นปุ๋ยมั่งครับ
อืม อืมค่ะ
แล้วก็มีการทำเป็นเครื่องจักรสานครับ แต่ทีนี้เนื่องด้วยสมัยปัจจุบันครับในการสัญจรทางเรือก็น้อยลงครับทำให้ผักตบชวาวัชพืชขยายพันธุ์เร็วมากขึ้นครับ
อืม ค่ะ อืม
ก็เราก็ทำไม่ทันและอีกอย่างหนึ่งคือพวกเครื่องจักสานเนี่ยครับก็ทำขึ้นมาได้แต่นี้การตลาดเราก็
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ อืมอาจจะต้องการการช่วยเหลือจากทางการค่ะ
คน ไป ประชาใช่ครับ ก็จะการด้านการตลาดเนี่ยจะน้อยมากเลยครับ
อืมค่ะ แต่จากที่ฟังที่ท่านผู้ใหญ่เล่ามาเนี่ยถือได้ว่าชุมชนรอบบริเวณนั้นเนี่ยเป็นชุมชนที่เข้มแข็งมากเลยทีเดียวนะคะจากการที่มีอาจจะมีผู้นำที่ดีแล้วก็ได้มีหน่วยงานต่างๆเนี่ยเข้ามาระดมในการให้ความช่วยเหลือความเป็นอยู่ตอนนี้ของชุมชนละแวกนั้นนะคะเป็นยังไงบ้างอะคะ
ความเป็นอยู่ก็เนื่องจากภาวะปัจจุบันเรื่องโรคระบาดโควิด -19 นะครับ
ค่ะ
พืชผลทางการเกษตรก็ราคา ตกลงครับ
อืม
เท่าที่ได้คุยกับชาวบ้านก็ยังทรงตัวอยู่ได้ครับ
ค่ะ
ทรงตัวคือแบบอยู่อย่างพอเพียงเนี่ยครับ
อืมค่ะ
ก็คือส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเพราะว่าพืชผักผลไม้ก็จะปลูกกันกับทุกบ้านครับผักสวนครัวหรืออะไรครับ
อืม
แล้วก็ชาวบ้านแถวนี้ก็ส่วนมากก็จะรับประทานอาหารจากในบ่อในชุมชนนะครับ
อืม อืม ผลิตผลของตัวเองอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับอยู่แล้วครับค่าใช้จ่ายก็อาจจะมีแบบส่งลูกเรียนหนังสือหลานเรียนหนังสือครับจะเป็นส่วนนั้นซะมากกว่าครับ
ค่ะค่ะ อืมสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าเหตุการณ์ในประเทศหรือแม้กระทั่งในโลกเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นมาหากเรายังคงยึดมั่นยึดถือในหลักของเศรษฐกิจพอเพียงยึดถือตามแนวทางพระราชดำริต่างๆที่ทางในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยได้มีการมอบแนวทางให้กับพวกเราชาวไทยที่ถือว่าโชคดีมากนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยไม่เดือดร้อนมากแล้วก็สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านวิกฤตเหล่านี้ไปเขาเรียกว่าด้วยความที่สะดวกสบายไม่ได้มีความฝืดเคืองอะไรมากและสุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้ผู้ใหญ่เนี่ยช่วยฝากอะไรถึงเกี่ยวกับโครงการระบายน้ำบริเวณรอบสนามบินสุวรรณภูมิแห่งนี้สักหน่อยค่ะ
ก็อยากจะฝากนะครับถึงผู้ ที่มาจากต่างชุมชนนะครับที่มาพักผ่อนเพราะว่าของเรานี่ก็คือคลองส่งน้ำนี่ก็จะมีทางลาดชันเพื่อให้ประชาชนมาหาปลาครับหาปลามาพักผ่อนครับมาปิกนิกเพราะบรรยากาศแถวนี้จะดีมากครับ
ค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ค่ะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้ด้วย
ใช่ครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็อยากให้มาแบบให้มาแล้วก็เวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พวกภาชนะหรือพวก
ต่างๆ
ขยะนะครับขอให้ช่วยดูแลกันด้วยครับเพื่อที่คนต่อไปที่มาเที่ยวมาพักผ่อนนะครับทัศนียภาพจะได้
ค่ะ
ตราตาขึ้นนะครับ
อืมค่ะเรียกได้ว่าโครงการระบายน้ำแห่งนี้เนี่ยนอกจากที่จะเป็นการชุบชีวิตให้กับชุมชนแห่งนั้นเนี่ยขึ้นมาจากการที่นำน้ำมาทำการเกษตรประกอบอาชีพต่างๆรวมถึงช่วยเหลือในเรื่องของการระบายน้ำเมื่อมีเหตุน้ำท่วมต่างๆในพื้นที่ชุมชนเมืองหรือว่ากรุงเทพมหานครก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้ได้พักผ่อนหย่อนใจกันอีกด้วยนะคะ และก็อยากจะฝากถึงนักท่องเที่ยวที่เข้าไปในบริเวณนั้นค่ะชุมชนแห่งนี้เนี่ยเขารักแล้วก็หวงแหนโครงการนี้ของเขานะคะช่วยกันดูแลเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเราที่เข้าไปท่องเที่ยวเนี่ยก็ควรจะช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดกันด้วยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะผู้ใหญ่บ้านธีรพงษ์ฟักอ่อนผู้ใหญ่บ้านหมู่7ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการที่ได้มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณมากค่ะผู้ใหญ่ค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงห่วงใยพี่น้องประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งหมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก หากมีอาการไอ จาม มีไข้ และมีประวัติในการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
กองทัพไทยหัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตราพระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจพัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จะแน่วแน่แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปณิธานด้วยความพอเพียง ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทยหัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรารักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจ เพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน ขอสืบสานรักษาและต่อยอดส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทยหัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรารักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี